สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆที่มาคอมเมนต์ล้วนแล้วแต่เป็นคอมเมนต์ที่น่าสนใจนะครับเป็นคอมเมนต์ทั้งเรื่อง การให้กำลังใจช่องภคินนะครับ คอมเมนต์ที่มีความคิดเห็นเพิ่มเติมซึ่งเป็นความคิดเห็นที่ดีมากๆครับและบางคอมเมนต์ก็เป็นคอมเมนต์ที่ยังมีคำถามข้อข้องใจจุดนี้ผมจะทยอยพูดไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็สำคัญอย่างยิ่งครับคลิปกลางคืนจะละเอียดคลิปกลางวันแบบนี้ผมขอพูดสบายๆง่ายนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับฟุตบอลไทยตอนนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้มีการตื่นตัวในย่านอาเซียนของเราเกี่ยวกับการทำทีมโปรนี่แหละ นะครับเขาโอนตัวนะไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียมาเลเราเห็นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ต้องกราบเรียนอย่างนี้นะครับ เพื่อนหลายคนนะครับที่มาฟังรายการบางท่านนะก็อาจจะมีความกังวลว่า เราจะพัฒนาทีมโปรไปแบบนี้แล้วเยาวชนเราจะไม่พัฒนาหรือผมจะกราบเรียนแบบนี้นะครับว่า Japan Way มีทั้ง4ข้อครับ เราเอา Japan Way มาทำเนี่ยเป็น Thailand Way นะ โดยหลักการเราต้องรู้ปรัชญาของมันอย่างแท้จริง ข้อที่2ทำแน่ๆครับ ถ้าตอนนี้นะผมคลิกไฟล์ Japan Way ขึ้นอ่านให้ท่านฟังเนี่ยเขาจะบอกเลยครับว่าอายุ9ขวบอายุ5ขวบต้องให้เด็กคิดยังไงฝึกบอลมันยังไง นะครับผู้รักษาประตูต้องคิดยังไง นะครับตำแหน่งมิดฟิลด์ศูนย์หน้าต้องมี passion แบบไหนและอายุประมาณไหนเราจะพัฒนาเด็กแบบไหนมีหมดครับ แต่ทำไมผมต้องมาอ่านล่ะในเมื่อผมไม่ใช่โค้ช และผมเชื่อว่าโค้ชทุกคนก็ต้องอ่าน และหลักการของญี่ปุ่นเนี่ยก็มีในอังกฤษด้วยมีในเยอรมันด้วยมีในฝรั่งเศสด้วย เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องของการประมวลทางด้านเทคนิคของเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในหน่วยพัฒนาครับ หน่วยพัฒนานี้อยู่ในข้อ2 Japan Way คือการพัฒนาภายใน การพัฒนาดังกล่าวเนี่ยมันรวมถึงนะครับการพัฒนาไทยลีกด้วย ไทยลีกทางด้านนโยบายนะส่วนการมุ่งตรงสู่ระดับอาชีพหรือเป็นเลิศเนี่ยเป็นเรื่องของสโมสร ต้องแยกนะครับถ้าท่านคิดแยกแบบนี้ไม่ได้มันจะปนไปหมดเลย และข้อ2ไม่เกี่ยวข้อ1นะข้อ1มีองค์กรเฉพาะในการสร้างทีมชาติในระดับโปรจริงทีมชาติเราต้องเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมที่จะสู้กับชาวโลกได้ต้องตั้งเป้าตรงจุดนั้นไว้เลย และข้อที่1นี่แหละที่เราไม่ชินเลยเพราะว่าตลอด50ปีที่ผ่านมา เราสร้างทีมชาติไทยในลักษณะสมัครเล่นมาตลอด เราจะไม่เคยมีทีมโปรหรือทีมชาติที่แท้จริงของทีมชาติไทยเลย นะครับนอกจาก ยุคฟุตบอลมันเปลี่ยนจากยุค 80 90 ในยุคที่ผมเตะฟุตบอล นะครับมายุคนี้เนี่ย มันเป็นยุคใหม่ซึ่งเขาวัดกันด้วยวิทยาศาสตร์การกีฬาเทคโนโลยีและความสามารถที่อยู่ในขีดสูงสุดในการแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านกล้ามเนื้อ passion ความเป็นมืออาชีพ จุดนี้ยังไงครับที่ผมบอกว่าเราต้องสร้างทีมโปร และสิ่งที่ผมกำลังพูดในข้อที่1เนี่ย ผมจะวนอยู่ข้อที่1ไปอีกหลายเดือนครับ ข้อที่2การพัฒนาเนี่ย ผมคิดว่าผมจะพูดแน่แต่ยังไม่ถึงเวลาที่ผมจะพูด ไม่ต้องห่วงครับท่านผู้ฟังที่เคารพผมพูดเรื่องการใช้นักเตะไทยเราที่อยู่ต่างประเทศเพียงข้อเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องลูกครึ่งหรือคนไทยในต่างประเทศเนี่ย ผมต้องพูดไปอีกนานครับเพื่อจะให้ passion นี้มันกระจายไปเป็นเรื่องธรรมดาของเราที่เราจะต้องเห็นนิโก้เห็นเอราวันกาเดเย่เห็นทุกคนอย่างเบนเดวิดเนี่ยเป็นคนไทย 100% เช่นเดียวกันครับผมพยายามสนองกฎหมายไทยนะตามพระราชบัญญัติว่าด้วยสัญชาติ เอราวันกาเดเย่จูดเบลนะครับนิโก้นิโคลัสมิเกลสันเบนเดวิด โจนาธานเข็มดีทุกคนเหล่านี้เป็นคนไทย 100% ตามกฎหมายไทย โดยสายเลือดครับ จุดนี้ผมต้องพูดให้เข้าใจในภาษาง่ายๆ เมื่อเราเข้าใจง่ายๆแล้วต่อไปนี้เราจะไม่มีกำแพง และเราจะไม่เห็นนะครับเราดึงเอราวัณหรือซิลวามาร์เซสมาเล่นเยาวชน เราตัดเกรดผิดแบบนี้และมันทำให้เราเสียนักเตะที่มีราคาเหมือนทองคำเลย ไม่มีหรอกครับ ถ้าเอราวัณกาเดเย่เนี่ยเขามี passion แบบนี้กับทีมชาติมาเลหรือทีมชาติอินโดเขาติดทีมชาติชุดใหญ่ไปนานแล้วครับ นี่เรื่องจริงครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเขาตัดวงจรของทีมชาติชุดใหญ่เขามาเป็นทีมโปรหมดแล้วครับ เช่นเดียวกันเราจะเพิ่งไปมองแค่มาเลเซียหรืออินโดนีเซียนะ แม้กระทั่งทีมชาติญี่ปุ่นทีมชาติเกาหลีทีมชาติฝรั่งเศสทีมชาติ สเปน ที่เขาอยู่ระดับแนวหน้าของโลกนี้เนี่ยเขาก็ต่างทำทีมชาติชุดใหญ่เขาเป็นทีมโปรทั้งหมดเลย และผมเชื่อผมจะเล่าทฤษฎีอะไรให้ฟังอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ถ้าท่านคิดว่า100 ปีเราก็ไม่ทันทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ย ตอนนี้ทีมชาติญี่ปุ่นเป็น top เอเชียถูกไหม ถ้าเราเชื่อแบบนั้นเนี่ย ถ้าเราเชื่อในใจเราว่า อีก100 ปีเราก็วิ่งไม่ทันทีมชาติญี่ปุ่น ถ้าเราเชื่อว่าอีก100 ปีเราก็ไม่ได้ไปบอลโลกคิดแบบนั้นท่านเป็นคนขี้แพ้ครับ และความคิดแบบนี้เป็นความคิดของเด็กหลังห้องจริงๆจริงๆนะ คนเก่งในบ้านเรามีเยอะจริงๆนะครับ ความจริงแล้วนะในมิติที่ท่านคิดแบบนี้เนี่ยเราสามารถอยู่มีความสงบทำไร่ทำสวน อยู่ในชีวิตที่ประเสริฐได้ในอีกแง่มุมหนึ่งครับ แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยการก้าวเดินไปข้างหน้ามันจำเป็นต่อชาตินะจำเป็นต่อองค์กรคนที่ทำบริษัทมหาชน หรือคนที่เขาต่อสู้ชีวิตมาจริงๆอ่ะเขาพุ่งไปข้างหน้าเสมอครับ โดยเขามีพื้นฐานทางด้านจิตใจที่เขารักสงบรักความ มีเมตตาธรรมเนี่ยเปี่ยมล้นนั่นเขาเรียกว่าผู้นำระดับสูงสุด ตรงจุดนี้แหละครับเป็นเรื่องที่ผมพูดเรื่องสำคัญจริงๆนะให้ท่านฟังเนี่ย ดังนั้นนะครับวิธีการคิด แบบที่เราจะอนุรักษ์นิยมเนี่ย มันเป็นพื้นฐานที่ดีเราต้องสงวนไว้แน่นอน แต่เราต้องมีวิธีคิด passion ในการเป็นนะครับนักรบนักสู้เป็น warrior ด้วย เป็นการพุ่งไปข้างหน้าด้วย นะครับนักเตะที่เขาอยู่นะครับต่างประเทศที่เป็นนักเตะไทยเนี่ย ทฤษฎีนี้ผมบอกไว้เลยครับว่า เราคิดในเรื่องการย่ำอยู่กับที่มานานมากพอแล้วเราคิดว่าเราไม่มีทางทันทีมชาติญี่ปุ่น เราคิดว่าเราไม่มีทางไปฟุตบอลโลก ผมถามท่านนิดนึง ตอนนี้ญี่ปุ่นสู้เยอรมันได้ไหมครับ เมื่อ 30 ปีที่แล้วนะที่ญี่ปุ่นนะครับไปบอลโลกใหม่ๆอ่ะ20 กว่าปีที่แล้วอ่ะ เราก็ยังคิดเลยนะตอนที่เขายังไปบอลโลกไม่ได้ว่าไม่มีทางที่ทีมอย่างญี่ปุ่นจะไปชนะเยอรมันได้ถูกไหมครับ และเห็นไหมครับว่าพอเขาจับจุดได้นะ เขาใช้วิธีการนะครับสร้าง passion นักเตะในการพุ่งไปยังฟุตบอลโลกให้ได้ แล้วเขาทำปฏิญญาหรือธรรมนูญฟุตบอลเขาคือ Japan Way มานะครับเพื่อจะหนุนนักฟุตบอลทีมฟุตบอลเขาไว้ และผลประโยชน์ที่ได้นะครับจากการบูม ในการไปฟุตบอลโลกของเขา มันทำให้เกิดทุน มันทำให้เกิดการ นะครับปฏิวัติภายในของเขา มันเป็นแรงบันดาลใจอย่างมหาศาลเพราะเขาได้ไปฟุตบอลโลก เห็นไหมครับว่าเขาใช้เวลาไม่กี่ปีเขาสามารถเอาชนะเยอรมันได้แล้วครับ ถ้าเราจับจุดถูกนะไม่มานั่งนะครับงอแงว่าเราไม่มีทางจะทันญี่ปุ่น อย่าฝันการไปฟุตบอลโลกเลยเราพัฒนาภายในเราไปดีกว่า ตอนนี้เราเห็นช้างขี้เราขี้ตามช้างครับ จริงๆนะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเราคิดแบบคนที่ยังคิดไม่รอบ เราคิดบอกว่าญี่ปุ่นเขามีสโมสรใหญ่ๆเขามี academy เขาลงทุนเป็นร้อยล้านพันล้าน เรามีอะไรจะไปลงทุนเหมือนเขา เราก็พยายามนะที่จะหาการอนุเคราะห์จากรัฐบาล เราพยายามที่จะวิ่งไปหานะครับทุนนะครับโดยการขอสปอนเซอร์ได้เปล่า มาเพื่อจะสร้าง academy หรือทุ่มเทตรง academy ตรงจุดนั้นดีครับ ดีแต่ passion ไม่มีแรงบันดาลใจจากทีมชุดใหญ่ครับ ซึ่งมันแตกต่างจากญี่ปุ่นนะ ที่เขาสำเร็จแล้วในการไปบอลโลก เขาถึงมีแรงบันดาลใจในการพัฒนาอย่างยิ่งยวดในประเทศของเขา จนถึงเป็นวันนี้นะญี่ปุ่นพัฒนามา 25 ปี เขามีนะ อย่าง สโมสรต่างๆในญี่ปุ่นเขามี academy ที่เขาลงทุนหลายร้อยล้านเป็นพันล้านเนี่ย เราไปมองดูเขาแล้วเราจะขี้ที่ตามช้าง ไม่ได้ครับ ญี่ปุ่นเองเขาก็เคยไปแหงนหน้ามองฟ้าเหมือนกันที่เขาไปดูงานที่เยอรมันไปดูงานที่อังกฤษเขาเห็น academy ของเยอรมันของอังกฤษเขาก็เงยหน้ามองเหมือนกัน นะครับแต่เขารู้ว่าเขาจะเอาเงินมาจากไหน นะครับเขาไม่ได้ขี้ตามช้างเลย มันน่าสงสารขนาดไหนทีมชาติไทยยังไม่เคยไปฟุตบอลโลกแม้สักครั้งเดียวอะ แต่เราจะพยายามพัฒนา academy เราให้เสมอกับญี่ปุ่นให้ได้ ถ้าญี่ปุ่นคิดแบบนั้นไม่ใช่ชาติของญี่ปุ่นหรอกครับชาติญี่ปุ่นไม่เกิดขึ้นในแผนที่โลกหรอก ไม่มีทางเลยที่ญี่ปุ่นจะเป็นนะครับประเทศที่อยู่ในอันดับ top ทางด้านเศรษฐกิจ นะครับเป็นประเทศที่เจริญแล้วถ้าญี่ปุ่น ไปเยอรมันไปดู academy เยอรมันเสร็จแล้วกลับมาสร้าง academy ในบ้านตัวเองเลยโดยที่ไม่ส่งทีมชาติชุดใหญ่เข้าไปฟุตบอลโลกก่อนนะ แน่นอนครับมันไม่เกิดขึ้นและญี่ปุ่นจะไม่ทำแบบนั้น ไม่รู้ผมอธิบายให้ท่านฟังเนี่ยไม่รู้ท่านจะเข้าใจมากขนาดไหนนะ แต่ผมพยายามอธิบายสิ่งที่มันเป็น1 2 3 4ให้ท่านฟัง นะครับว่าตอนนี้เนี่ย ทีมชาติไทยของเราไม่ไป พื้นที่ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายแล้วเนี่ย เราจะ เอา passion วิธีคิดหรืออุดมคติไหนครับ มาเป็นตัวอย่างเป็นโมเดลให้เด็กในเยาวชนของเรา และยอมให้บรรดานะครับบริษัทใหญ่ๆ หรือว่ารัฐบาลเนี่ยเขายอมที่จะควักกระเป๋ามาช่วยเราครับ เรื่องแบบนี้เนี่ยเป็นมิติของแง่การลงทุนธรรมดานี่แหละครับว่าในเมื่อคุณไม่มีผลิตผล นะคุณต้องการแรงสนับสนุนคุณไปเสนอนะครับขอทุนนะ สมมติว่าบริษัทใหญ่เนี่ยเขาจะให้พวกสตาร์ทอัพเนี่ยมาเสนอแนวคิดเพื่อจะให้ทุนให้นะ คุณไปเสนอยังไงเขาก็ไม่ให้ทุนนะ ถ้าคุณไม่แสดงให้เขารู้ก่อนว่าแนวคิดนี้เป็นไปได้ เมื่อ เขามีทุนให้ไปแล้วเนี่ยในการเป็นเริ่มทำธุรกิจหรือสตาร์ทอัพอะไรก็ตามแต่เนี่ย ถามว่าบริษัทสตาร์ทอัพเนี่ยสามารถไล่ทันบริษัทณปัจจุบันที่เขามีรากฐานมั่นคงทันครับ ในแง่ทฤษฎีทันแน่นอน ผมถึงกล้าฟันธงว่าถ้าเราจับจุดถูกแล้วเราลงมือทำทันทีเนี่ยเราทันทีมชาติญี่ปุ่นแน่นอน ทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยเกิดหลังทีมชาติอังกฤษเป็นร้อยปี เกิดหลังทีมชาติเยอรมันเป็นร้อยปี นะครับในแง่ระดับนานาชาติทำไมเขาสามารถเอาชนะเยอรมันได้ณวันนี้ เพราะการไล่ทันทางด้านแนวคิดมันทันครับ แต่ถ้าเรานะไปตกหลุมอากาศนะ เรามาโฟกัสข้อ2อย่างเดียวเลย พัฒนาและพัฒนาแบบขี้ตามช้างด้วยเห็นก็ทำอะไรก็ทำตามเขา โดยลืมที่จะ ทำข้อที่1คือการทำผลผลิตให้ดีพอที่จะให้เขามาลงทุน ข้อที่1เราไม่ทำเลยเราจะใส่เกียร์ว่างทีมชาติชุดใหญ่ นะครับ ตรงนั้นน่ะมันจะเป็นการที่เราทำยังไงเราก็ไม่ทันเขา ถ้าเราจะทำแต่ข้อที่2นะ ท่านกวาดตามองทั่วประเทศไทยตอนนี้ทำข้อที่2หมดเลยคือพัฒนา นะพัฒนาแบบนี้มันดีครับแต่ความเป็นจริงแล้วโลกใบนี้มันอยู่ที่การแข่งขัน ข้อที่1นะครับเป็นข้อที่เป็นหัวใจมาเลยที่เราต้องทำก่อนเพราะข้อที่1เราไม่มีความเข้าใจเลย แต่ผมนะครับ กำลังที่จะพูดเรื่องข้อที่1ให้ท่านเข้าใจทันที ว่าการสร้างทีมโปรเป็นยังไง นะครับมิติของ Japan Way เนี่ยเขาสร้างทีมชุดใหญ่กันยังไง แนวคิดของตอนนี้ที่เราเห็นได้ชัดเพื่อนบ้านเรานะอย่างมาเลเซียกับอินโดนีเซียเนี่ย ที่เขาทำทีมโปรขึ้นมา แนวคิดอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่เขาทำทีมโปรขึ้นมาเนี่ย เขาต้องดิ้นพุ่งหอกบุรีรัมย์ต้องไปเอเชียอีลิทรอบ8ทีมรอบ4ทีมให้ได้ครับ เพื่ออะไรครับเขาจะได้มีตังค์ เขาจะได้ พัฒนาขึ้นต่อไป Academy เด็กใน Academy เขาจะมีต้นแบบจากทีมชุดใหญ่ของเขา พอถึงจุดจุดหนึ่งนะเด็กไทยเราพัฒนาแน่นอนเราจะเห็นเด็กไทย ในระดับฝีเท้าที่สามารถไปเล่นพรีเมียร์ลีกได้ ตรงนั้นมันจะตามมา นี่เองครับถึงเขาเรียกว่าพัฒนาถูกรูปแบบ ตามนานาอารยประเทศที่เขาทำสำเร็จ แต่ถ้าเราพัฒนาแบบเกื้อกูลนะ เกื้อกูลแบบแผนพัฒนาแห่งชาติฉบับที่1ที่2 พ.ศ. 2504 อะไรพวกเนี้ย ถ้าทำแบบนี้มาในระบบราชการเราเนี่ย มันสร้างความอยู่ดีกินดีแบบที่เราเห็นนี่แหละนักเตะไทยเราได้เงินเดือนแสนสองแสนได้ตลอด นะครับโค้ชเราทุกอย่าง ในวงการฟุตบอลเรามีความมั่นคงแต่เราก็นะครับพออยู่พอกินไปอย่างนี้แหละ มันไม่สามารถจะไปแข่งขันกับชาวโลกได้ณจุดนี้นะครับ ถ้าเราต้องการก้าวกระโดดขึ้นไปอีกเราต้องการผลักบริษัทธรรมดาเราเนี่ยเข้าตลาดหุ้นเนี่ย เราต้องทำทีมโปรครับ เมื่อมันเข้าตลาดหุ้นแล้วเนี่ยแฟนคลับทีมชาติไทยจะได้มีทั่วโลกเหมือนแฟนคลับทีมชาติญี่ปุ่นญี่ปุ่นแข่งที่ไหนเขาก็อยากจะควักตังค์10 บาทซื้อเพื่อจะดูทีมชาติญี่ปุ่นแข่งนะ ทีมชาติสเปนแข่งที่ไหนเขาก็ยอมจะจ่ายค่าเคเบิลดู แต่ทีมชาติไทยไปแข่งที่ไหนใครเขาอยากจะดูครับ มูลค่าภายในเราไม่มีเพราะเราไม่มีนวัตกรรมข้อที่หนึ่ง จุดนี้เราต้องทำกันได้แล้วครับ เราโชคดีแค่ไหนที่เรามีนายกแป้ง ที่ท่านเป็นนักธุรกิจท่านรู้เรื่องนี้ดี ถ้าไม่งั้นท่านไม่ไปติดต่อนิโก้ท่านไม่ไปติดต่อจูดเบลหรอกครับ แต่สิ่งเหล่านี้ต้องได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวฟุตบอลนะ และสิ่งเหล่านี้จะต้องมีธรรมนูญ นะครับฟุตบอลเนี่ย ช่วยเหลืออีกแรงหนึ่ง ในการเป็นหลักการและธรรมนูญฟุตบอลเนี่ยจะต้องไม่ใช่เทคนิค จะต้องเป็นเรื่องของปรัชญาเป็นเรื่องของการปฏิบัติได้จริง และจะต้องแยกแยะออกมาให้ครบวงจรว่าทำอย่างไรถึงจะประสบความสำเร็จ เรื่องนี้เป็นวงกว้างนะที่ผมเล่าให้ฟังในคลิปนี้ก่อนอาจจะฟังยากหน่อย ต้องกราบขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้เราเห็นทีมชาติเพื่อนบ้านเรา นะครับอย่างอินโดอย่างมาเลอย่างเวียดนามเขาเริ่มขยับแล้วครับ แต่ผมพูดในคลิปก่อนว่าเขาขยับแบบศรีธนญชัยไง เขารู้ แต่ก่อนอื่นนะ ทีมชาติเหล่านี้เขาจะต้องรู้ทุกข้อของ Japan Way ก่อน นี่ไงครับที่หลายคนถามว่าทำไมต้อง Japan Way ทำไมเราไม่ทำแบบเยอรมันทำไมเราไม่ทำแบบอังกฤษ ทำไมเราทำแบบญี่ปุ่นเพราะญี่ปุ่นเขามีครอบครัวฟุตบอลครับ เยอรมันอังกฤษมีพีระมิดเดียว ไม่มีความซาบซึ้งเกี่ยวกับวิถีวัฒนธรรมหรือแนวคิดแบบคนเอเชีย เขาไม่รู้พื้นฐานสังคมบ้านเราเขาไม่รู้ว่าเด็กเราเนี่ยกล้ามเนื้อกระดูกยังไม่ใหญ่เท่าฝรั่ง เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถเล่นสนามใหญ่ได้ สนามใหญ่เขาออกแบบมาสำหรับคนที่ก้าวเท้านะครับ สมมติว่านะครับกระดูกท่อนล่างหน้าแข้งเนี่ยของยุโรปเนี่ยเขามีเส้นรอบวงใหญ่กว่าเราประมาณครึ่งนิ้ว นะครับกระดูกแข้งเขาอะ ยาวกว่าเราเนี่ยประมาณนะครับ1 นิ้ว เขาออกแบบสนามขนาดใหญ่ของฟุตบอลหรือ soccer เนี่ย มาให้มีประสิทธิภาพสูงสุดสำหรับการก้าว energy ในร่างกายสามารถผลักดันกล้ามเนื้อ กระดูกแบบนี้ให้ก้าวได้เร็วกว่าคนที่มีกระดูกแบบเราเนี่ย มันทำให้เราเก่งฟุตซอลสนามเล็กเราเก่งโต๊ะเล็กเราเก่งเหลือเกินครับสนามเล็กๆอ่ะ เพราะว่าเรามี individual อยู่เต็มเปี่ยม แต่เราไม่มีความฉลาดทางด้านเทคนิคที่จะทำให้กระดูกเราสั้นของเขาเนี่ยนิ้วนึงอ่ะ สามารถที่จะก้าวทันนะครับ นักเตะ ในยุโรปที่เขาขีดสนามให้เราเล่นได้เพราะฉะนั้นเราเลยมาเก่งโต๊ะเล็กไง นะครับนักเตะญี่ปุ่นนะครับบางคนนะ เขาศึกษาเรื่องนี้แม้กระทั่งว่าเขาวิ่งยังไงนะครับเขาลืมตามาเขาเห็นลูกบอลเขาต้องจัดการยังไง เขาคิดละเอียดตอนนี้นะเขาเล่นอยู่ในยุโรปครับอยู่ในลีกสเปน ทีมชาติญี่ปุ่นนี่แหละ ต้องคิดระดับนี้ครับ และผมบอกไว้เลยครับผมพูดในรายการภคินผมคิดในระดับนี้ ถ้าเราคิดระดับนี้กันทั้งประเทศเนี่ย เราจะชาญฉลาดรู้ว่าตรงจุดไหนเป็นเมนจุดไหนเป็นรอง เราจะรู้ว่าเหตุใดเราถึงไม่สามารถจะทันญี่ปุ่นได้ อย่าเชื่อว่าเราจะไม่ทันญี่ปุ่น อย่าเชื่อว่าเราจะไม่ไปบอลโลกไม่ได้อย่าเชื่อครับ ลบความเชื่อนั้นออกไปเราไปได้ครับ ไปได้ยังไงเดี๋ยวเราคุยกันไปเรื่อยๆสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปนี้คือการปฏิรูปวงการฟุตบอลไทย และผมอยากให้นะครับสมาคมเนี่ย ปฏิรูปเดี๋ยวนี้เลย เรียกโค้ชอิชิมานั่งคุยพูดถึงเรื่องโครงสร้างฟุตบอล ว่าเราจะไปยังไงเพราะตอนนี้เราอยู่ในอันตรายมากฟุตบอลโลกปี 2030 ที่เรามุ่งหวังเนี่ย ถ้านะครับทัวร์นาเมนต์เอเชียของเราเนี่ยคือทัวร์นาเมนต์ major เนี่ยล้มเหลว มันจะทำให้ฟุตบอลเรา drop และสภาพแวดล้อมฟุตบอลนะ ระบบนิเวศฟุตบอลไทยเราจะเสียไปปีกว่าเนี่ย มันจะส่งผลกระทบต่อการคัดเลือกฟุตบอลโลกปี 2030 และมันจะทำให้เราผิดหวังอีกรอบหนึ่งการผิดหวังในรอบ 4 ปีหรือ 5 ปีเนี่ยมันทำลายนักฟุตบอลที่เขาอยู่ในรุ่นที่จะไปบอลโลกมากมาย มันทำลายครอบครัวฟุตบอลไทยอีกมากมายทำลายนวัตกรรม ถ้าท่านทำบริษัทหรือท่านทำหน่วยงานหรือท่านเป็นร้านค้าขาย ถ้าเขาให้ท่านปิดร้าน 5 ปี ถ้านะท่านเป็นนักการเมืองเขาให้ท่านเลิกเล่นการเมือง 5 ปีความเสียหายที่เกิดขึ้นมีขนาดไหนฟุตบอลไทยก็มีขนาดนั้นแหละครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาปล่อยเกียร์ว่างนะ ปล่อยให้โค้ชทำไปแบบนี้ยังไม่ได้ครับต้องเรียกมาคุยกันอิชิเขาเก่ง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้มันเป็นความสุ่มเสี่ยง ต่อทีมชาติไทยและวงการฟุตบอลไทยเราต้องเรียกมาคุยกัน นะครับปล่อยเกียร์ว่างแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาดครับจุดนี้เป็นจุดหนึ่งนะ คลิปนี้เป็นคลิปกลางวันผมยังไม่ลงลึกนะครับ เดี๋ยวการลงลึกจะมีเรื่อยๆในคลิปต่อไป คลิปนี้นะครับผมมองมุมกว้าง และพูดให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าเราจะต้องสร้างทีมโปร สร้างยังไงนะครับ ในวาระต่อไปในการพูดคุยกันเราได้คุยกันแน่นอนครับ
ฉันเป็นแฟนบอลลีฉันเป็นแฟน ฉันเป็นแฟนบอลลีฉันเป็นแฟน OL ที่ฉันรักเลียมมากขึ้นกว่าที่เคยเป็น เพราะเห็นเลียงให้โอกาสกับช้างศึกเอราวันกาดิเยนักเตะเชื้อสายไทยแลนด์พี่ชายน้องชายลูกหลานเมืองเดียวกันกับเอราวันกาดิเย ช้างทรงพระอินสปิริตไทยแลนด์ฉันรักฟอนเซกาขอบคุณสำหรับโอกาสให้ลูกชายช้างศึกไทยแลนด์
I am a Lion fan and I love Lion more than ever because Lion gave a chance to Erawan Guardian, a Thai player. I'm from the same city as Erawan Guardian in Thailand. I love Fonseca. Thank you for the opportunity for my son, the Thai War Elephants.
ฉันเป็นแฟนบอลเลียงฉันเป็นแฟน OL ที่ฉันรักเลียงมากขึ้นกว่าที่เคยเป็น เพราะเห็นเลียงให้โอกาสกับช้างศึกเอราวันกาดิเยนักเตะเชื้อสายไทยแลนด์พี่ชายน้องชายลูกหลานเมืองเดียวกันกับเอราวันกาดิเย ช้างทรงพระอินสปิริตไทยแลนด์ฉันรักเปาโลฟอนเซกาขอบคุณสำหรับโอกาสให้ลูกชายเอราวันอีสานใต้ช้างศึกไทยแลนด์ Je suis fan de football lyonnais et j'aime Lyon plus que jamais car Lyon a donné sa chance à Erawan Gadi, une joueuse d'origine thaïlandaise. Je viens de la même ville qu'Erawan Guadi en Thaïlande. J'adore Fonseca. Merci pour l'opportunité de donner votre fils aux Thai War Elephants.